สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านเฮงๆพระเครื่องได้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันนะครับ ท่านใดสนใจโทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ เช่นกันนะครับ ทางร้านเราบริการ เก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะฮะ ไม่ว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปนะฮะและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาพบกับ รายการที่หนึ่งกันเลยนะครับผมรายการที่หนึ่งนะฮะ เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะฮะเหรียญหลวงปู่เผือกขี่หมูนะพี่เนี่ยวัดทองนพคุณนะรุ่นแรกสองสี่หกสามนะฮะ กะไหลทองนะพี่นะนี่สวยๆเลยพี่ หูเชื่อม หูเชื่อมห่วงเชื่อมนะนี่ อายุครบรอบแปดสิบสามปี นะฮะสวยๆเลยขี่หมูกะไหลทองสวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะ หน้าตาคมชัดเลยนะนี่ ขอบตัดคมๆกันเลยนะพี่ๆขอบสวยๆเลยนะขอบสวยๆเลยนะพี่นะ นี่ฮะพอดูเรียกพอสอนะ สองสี่หกสามสวยๆเลยที่ระลึกนะหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะ กะไหลทองสวยๆเลยพี่ กะไหลทองสวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่ หลวง ปู่เผือกวัดทองนพคุณนะฮะ ขี่หมูนะผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะ นี่หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะเป็นเหรียญคุกเข่านะเก่าๆสวยๆเลยนะ ปีหนึ่งเจ็ดนะพี่นะสวยๆเดิมๆเลย นี่ฮะหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐนะฮะนี่ อายุแปดรอบปีหนึ่งเจ็ดนะเหรียญทองแดงสวยๆนะหน้าตาคมๆเลยพี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะ อืมขออภัย ดูขอบตัดนะพี่ได้ดูขอบข้างนะพี่นะขอบข้างดูนะพี่นี่ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ เก่าๆเดิมๆกันเลยนะหูปิ้นๆกันเลยนะพี่นะนี่ ดูนะครับชัดๆเลยนะพี่นะดูชัดๆกันเลย เก่าๆสวยๆกันเลยครับพี่ ขอบตัดคมๆกันเลยนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะหลวงพ่อแดง วัดเขามาได้อิฐนะเหรียญคุกเข่านะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาฮะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อออดฮะหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างปีหนึ่งห้านะ ทองแดงสวยๆเดิมๆเลยพี่นี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะหลวงพ่อออด เก่าๆเดิมๆเลยครับพี่นี่ หลังยันใบพัดนะพี่นะนี่สวยๆเลยพี่ยันสามสวยๆแล้วหูในตัวห่วงเชื่อมนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่เก่าๆเดิมๆกันเลยพี่ หลวงพ่อออดวัดบ้านช้างนะพี่นะ ผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเนาะ ก็มาเป็นหลวงพ่อพริ้งฮะหลวงพ่อพริ้งวัดวรจันทร์นะฮะ เก่าๆสวยๆเลย ทองแดงรมดำนะพี่ดูหน่อย ดูหูห่วงนะพี่นะนี่ ขอบหน้าตาคมชัดเลยพี่ดูนะเส้นผมเส้นหน้าผาก พระคุมพระครูธรรมสารรักษ์ รักษาสารักษา หลวงพ่อพริ้งฮะเก่าๆสวยๆเลยพี่ ดูขอบตัดคมๆเลยนะนี่พศสอง สี่หนึ่งศูนย์ถึงสองสี่เจ็ดแปด เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยพี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะนี่ หลวงพ่อพริ้งวัดวรจันทร์ ได้สวยเลยผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเรนนะสองสี่เจ็ดสามนะนะทองแดงนะพี่นะ หลวงปู่ไข่ นะฮะทองแดงเก่าๆสวยๆเลยพี่ เอ้ยเอาเก่าสวยๆเลยพี่ขีดอยู่เลยพี่นะเนี่ย เก่าสวยๆเดิมๆกันเลย หลวงปู่ไข่นะ นี่ดูขอบตัดนะพี่นะ มีรอยจานด้านหลังนะพี่นะนี่หูในตัวนะพี่นะสวยๆเลย เก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆกันเลยดูนะครับดูชัดๆเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆกันเลยแล้วหลวงปู่ไข่วัดเชิงเรนนะ เนื้อทองแดงนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นหลวงปู่มั่น เหรียญร้อยปีหลวงปู่มั่นพุทธิสโตนะสองสี่หนึ่งสี่สองห้าหนึ่งสี่กะไรทองสวยๆเลย พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเก่าๆสวยๆเดิมๆในหน้าตาคมชัดเลยพี่ดู ดูในตาคมๆเลยนะพี่นะ สวยๆเก่าๆเลยนะพี่ สวยๆเก่าๆเดิมๆเลยสองสี่หนึ่งสี่สองห้าหนึ่งสี่ เหรียญร้อยปี เนื่องในงานวาระโอกาสชนมายุ ครบร้อยปี สวยๆเลยนะพี่นะนี่ เก่าๆเดิมๆกันเลยพี่ดูนะฮะนี่ดูด้วยตาเปล่าจะสวยมากเลยนะพี่นะเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะพี่นะผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญพระพุทธชินสี พระพุทธชินสีวัดบวรนะสองสี่สี่ศูนย์นะเนื้อทองแดงเป็นรูปใบโพธิ์ สวยๆเลยพี่ สวยๆเก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะดูนะนี่ อ่าคมชัดเลยพี่ดูหน้าตานะ สวยๆเลยนะพี่นะนี่ เก่าๆเดิมๆเลยนะครับเก่าๆเดิมๆเลย นี่ งานสมโภชเมื่อเสด็จกลับจากยุโรปนะฮะ รัชกาลที่ห้าสวยๆเลยนะพี่นะนี่พระพุทธชินสีเป็นรูปใบโพธิ์เนื้อทองแดงนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะหลวงพ่อแก้ว วัดเครือวันสองสี่สามสี่นะฮะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่หลวงพ่อแก้ว หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันดูเป็นเส้นเนื้อเกินวิ่งตั้งแต่ ด้านล่างขึ้นไปนะพี่นะเนี่ยไปจดจรดนี่เลยนะด้านซ้ายนะ เก่าสวยๆดูเส้นหน้าผากนะพี่นะหน้าผากสี่เส้นชัดๆเลยดูหูดูตาพี่ตาคมๆเม็ดใหญ่ๆเลยนะ เนื้อทองแดงสวยๆเลยนะพี่นี่ ขอบตัดคมๆนะเป็นปิดตานะพี่นะหูห่วงปิ้นๆเลยพี่ หูปิ้นๆเลยนะพี่นะนี่ สองสี่ สามสี่นะสองสี่สามสี่แล้วทองแดงสวยๆเลยหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ ห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาครับเป็นเหรียญ <coughs> เสมาพระพุทธโสธรนะพระพุทธโสธรสองสี่หกศูนย์ เหรียญเสมาพุทธโสธรวัดโสธรวรารามสองสี่หกศูนย์กะไหลทองสวยๆเลยพี่ดู เสมาสวยๆดูพอสอนะพี่นะนี่ สองสี่หกศูนย์ชัดๆเลยนะห่างขี้กันเลยสี่กับหกนะพี่นะ สวยๆเลยนะเส้น ขนแมวเส้นเกินนะพี่นะดูชัดๆนะ ดูเม็ดไข่ปลาคมๆกันเลยนะพี่นะนี่ สวยๆเดิมๆหูยันยานเลยพี่หูยันยานเลยนะ ดูขอบตัดชัดๆนะพี่นะนี่ขอบตัดเดิมๆเลยเก่าๆเลยดูยันครบๆเลย ยันชัดๆเลยนะ สวยๆเลยนะพี่นี่ เก่าๆสวยๆเลยนะเสมาหลวงพ่อโสธรนะ กระไหลทองนะพี่นะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อ หลวงพ่อกล่อมหลวงพ่อกล่อม วัดโพธาวาสนะฮะสองสี่เจ็ดศูนย์หลวงพ่อก้อม นี่ พระครูวิทูลสองสี่เจ็ดศูนย์นะฮะ เก่าๆสวยๆเลยพี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่ ขอบกระบอกนะพี่นะ สวยๆเก่าๆเป็นยันโบราณเลยนะพี่นะนี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่เส้นเกินนะพี่นะนี่เส้น อ่าขอบกระบอกสวยๆเลยนะ หลวงพ่อกล้อม นี่ฮะหลวงพ่อกล้อมวัดโพธาวาสสองสี่เจ็ดศูนย์นะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นหลวง อ๋อผิดผิดอันพี่ขอโทษ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะหลังชินราชวัดสำนักขุนเนนนะสองสี่เก้าเจ็ดพิมพ์เสมา นี่ฮะเสมาทองแดงลมดำนะแม่เสมาหลวงพ่อเขียนนะ เสมาหลวงพ่อเขียนนะเก่าๆสวยๆดูหูนะพี่นะนี่ เก่าๆสวยๆเลยนะนี่เสมาหลวงพ่อเขียน ขอบข้างเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ขอบข้างเดิมๆกันเลยนะหลังพระพุทธชินราชนะพี่นะพระพุทธชินราช วัดสำนักขุนเนนนะฮะวัดสำนักขุนเนนเก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ ผมดูไปสองสี่ เก้าเจ็ดนะฮะนี่พิมพ์เสมาสวยๆเลยนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญ เศรษฐีหลวงพ่อดูนะเหรียญเศรษฐีหลวงพ่อดูวัดสแกปีสามหนึ่งนะพี่ กะไรทองนี่ปีสามหนึ่งกะไรทองสวยๆเลยพี่ ต่อโค้ดนะพี่นะดู สวยๆเดิมๆเลยดูนะนี่ หน้าตาคมชัดเลยนะพี่ ดูขอบตัดตั้งแต่บนลงล่างเลยนะพี่นะนี่ ชัดๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะชัดๆเก่าๆเดิมๆเลยเหรียญนี้ดู รอยผ่านการใช้งานมาบ้างนะพี่นะเป็น หูปิ้นๆเลยนะหูปิ้นๆเลยนะ เก่าๆสวยๆแล้วหูห่วงปิ้นๆเลยนะพี่นี่ อ่าดูด้วยตาเปล่านะพี่นะนี่ หลวงปู่ดูวัดสแกนะฮะนี่ปีสามหนึ่งนะผมขอ ห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกัน วัดพญาตนะหลวงพ่อกันวัดพญาต สองสี่หกเก้าพิมพ์เสี้ยนตองกะไหลทองนะพี่นะพิมพ์เสี้ยนตองดูนะ เนื้อหน้าตาจะแบบคุคุขะขะเลยนะพี่นะผิวพรรณนะคุคุขะขะ สวยๆเลยนะนี่ผิวพรรณ คุคุขะขะนะกะไหลทองดูขอบข้างนะพี่นะ ขอบข้างเก่าๆเดิมๆพิมพ์เสี้ยนตองนะเสี้ยนตองวิ่งเนี่ยพี่เห็นชัดเลยนะพี่นะ หูคอดๆเลยนะพี่นะนี่ เสี้ยนตองวิ่งเต็มเหรียญเลย เก่าๆสวยๆก็เลยนะพี่นะหลวงพ่อกันวัดพญาต สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นะ อันนี้พิมพ์เสี้ยนตองนะพี่นะผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะสองสี่หกหกสวยๆนะทองแดงติดกระไหลทองนะพี่นะ ทองแดงติดกระไหลทองโบราณนะหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะนี่ สวยๆเดิมๆเลยพี่นี่ดูชัดๆนะครับ สวยๆเดิมๆเลย เก่าๆเดิมๆกันเลยพี่ ขอบกระบอกนะ ขอบกระบอกนี่ หลังยันนะพี่นะนี่ไม้ไข่ปลาเต็มๆไปเป็นยันสามยันใบพัด สวยๆเลยพี่นะนี่ ขอบสวยๆแล้วทองแดงกับอะไรทองนะเนื้อทองแดงติด กระไหลทองหน่อยนิดหน่อยนะพี่นะนี่เรียนกระไหลทองโบราณนะพี่นะ สวยๆเลยนะนี่นะ นี่ สวยๆเดิมๆเลยนะผมขอ ห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาท อ่าต่อมาเป็นหลวงพ่อแก้ววัดสามเรือนนะฮะนี่สองสี่เก้าสี่นะฮะ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะดูนี่สวยๆเดิมๆดูหูห่วงนะปิ้นๆเลยนะพี่นะ หูห่วงปิ้นๆเลยนะหลวงพ่อแก้ววัดสามเรือน สวยๆกันเลยพี่ นี่ ดูหน้าตาคมชัดมากเลยนะพี่เนี่ยดูจมูกโด่งๆเนื้อทองแดงสวยๆกันเลยนะพี่นะ ดูเส้นผมนะฮะเส้นผมที่คมชัดเลยพี่ ดูหูดูตาดูจมูกดูคางดูนะคมชัดเลย สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะดูนะนี่ เก่าๆเดิมๆกันเลยนะนี่ ขอบตัดนี่เดิมๆคมๆเลย ดูยันนะพี่นะยันสวยๆมีเม็ดสองเม็ดนะนี่ นี่สองเม็ดชัดๆนี่เม็ด เก่าๆสวยๆดูหูนะพี่นะนี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่ อ๋อลืมขออภัย นี่ ดูขอบตัดนะพี่นะนี่ ขอบตัดสวยๆเดิมๆเลยครับ หลวงพ่อแก้ววัดสามเรือนนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทนะฮะต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนสองสี่หกสามพิมพ์หน้าแก่นะพี่นะ หลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะ เก่าๆสวยๆเลยนะ นี่ โอ้หน้าตาคมชัดเลยดูปากดูจมูกดูหูเชื่อมนะพี่นะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่ เก่าๆเดิมๆกันเลยดูขอบครับพี่ โอ้นี่หูเชื่อมหูเชื่อมที่ระลึกอุปชา วัดบ้านทวน นี่สวยๆเลยพี่ เก่าๆเดิมๆกันเลยนะนี่หลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญที่ระลึกปลอดภัยนะ หลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรานะหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรา ปีหนึ่งศูนย์นะบล็อกปอแตกนะพี่นะ เหรียญปลอดภัยนี่ พระครูวิบูลย์ นะฮะ วชิระธรรม สวยๆเลยเหรียญปลอดภัยบล็อกปอแตกเห็นปอไหมปอแตกหูขีดนะพี่นะหูซ้ายนะพี่นะดูปอนะ แตกสวยๆดูหูห่วงนะพี่นะ เนื้ออัปปาก้าเก่าๆเดิมๆกันเลยพี่ดู เก่าๆเดิมๆกันเลย อ่าดูขอบตัดได้พี่นะ ชัดๆนี่ สอง ห้าหนึ่งศูนย์เมษายน เก่าๆสวยๆเดิมๆหูปิ้นๆเลยนะพี่นะหูปิ้นๆกันเลย เก่าๆสวยๆเลยนี่ เหรียญน้ำขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทต่อมานะฮะ ต่อมาเป็นเหรียญ กองพันลำปางนะกองพันลำปางหลวงพ่อเกษมเขมโกปีหนึ่งเจ็ดสุสานไต สุสานลำปางสวยๆเลยนะ นี่หลวงพ่อเกษมเขมโก กองพันลำปางหูหูห่วงนะนี่ครับหูห่วงชัดๆเลยมีรอยเหมือนแบบ รอยตอก สวยๆดูขอบในวิ่งนะพี่นะ สวยๆหน้าตาคมชัดมากเลยพี่ เส้นผมนะพี่นะ ดูหูดู จมูกนี่ โด่งๆเลยดูขอบตัดนะพี่นะ อ่า นี่ดูเส้นขีดที่ต่อเต่านะเกินต่อโค้ดนะพี่นะ นี่ สุสานสำนักสุสานไตรรักษ์ลำปาง สวยๆเก่าๆดูหูปิ้นๆเลยพี่ นี่ฮะหลวงพ่อเกษมเขมมะโกนะมีขีดอยู่ใต้สระอิ ต่อเต่าแล้วก็ตรงนี้นะพี่นะนี่ พยายามใช้เห็นให้หมดนะพี่นะดูขอบอีกทีนี่ขอบด้านข้างข้างนี้ สวยๆเดิมๆเลยพี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะนี่ พ่อเกษมเขมโกกองพันลำปางนะผมขอ ห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นหลวงพ่อนาย วัดบ้านแจ้งหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งสวยๆเก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลย ดูเหรียญนะหูเชื่อมนะพี่นะนี่ดูหน้าตาหลวงพ่อคมชัดเลยเนี่ยหลวงพ่อนาย วัดบ้านแจ้งอยุธยาเก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยพี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะ นี่ดูเส้นขีดนะฮะเส้นเกินเส้น สวยๆเลยนะพี่นะนี่ เก่าๆเดิมๆกันเลยนะนี่ หลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งปีหนึ่งเจ็ดนะพี่นะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะนี่ ผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขามาได้อิฐปีศูนย์สามนะ หลวงพ่อแดงวัดเขามาได้อิฐปีศูนย์สามนะฮะเป็นรุ่นสองนะ รุ่นสองนะพี่มีเส้นขนแมวอยู่ด้านหลังนะฮะนี่ สระอูเลยขอบสองเองนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ คือครบแปดสิบสองปี สวยๆเดิมๆดูหน้าตาหลวงพ่อคมชัดเลยพี่ดูดูดู เดิมๆเลยนะ ขอบตัดพี่ขอบตัดคมๆเดิมๆเลยพี่ เส้นขนแมวนะเส้นขนแมว วิ่งเส้นเห็นชัดไหมพี่นี่เห็นนะฮะ เส้นขนแมววิ่ง ชัดๆเลยพี่ดู เก่าๆสวยๆเลยนะ สวยๆเดิมๆไปเลยพี่ดูนี่นี่นี่เส้นขนแมวเห็นไหม อ่าเก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะนี่ หลวงพ่อแดงวัดเขามาละเอียดปีศูนย์สามรุ่นสองด้านหลังเป็นเส้นขนแมวเห็นไหมเด่นมองด้วยตาเปล่าอย่างชัดเลย เห็นคมชัดเลยนะพี่นะนี่นี่สวยๆเดิมๆเลยนะผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญ หลวงพ่อวัดบ้านแหลม หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะพิมพ์แหวกม่านสองสี่หกศูนย์นะหลังหนังสือนะพี่นะ ทองแดงกะไรทอง ทองแดงกะไรทองสวยๆเลยเนี่ยดูนะหูเชื่อมมองเชื่อมคมชัดเลยนะ เก่าๆเดิมๆเลยนะพิมพ์แหวกม่าน สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะขอบกระบอกนะพี่นะนี่ หลังหนังสือคมชัดเลยนะตัวหนังสือนะ รูปปฏิมากรคุณพ่อวัดบ้านแหลมนะฮะ สวยๆเดิมๆเลยหูเชื่อมนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆเลยพี่ดูนี่ เป็นเหรียญกันกระทัดรัดเลยนะสวยๆนะพี่นะผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ ห้าร้อยบาทนะฮะต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเนียงวัดสองพี่น้องของพี่ หกแปดเก่าๆสวยๆเลยพี่นี่สองสี่หกแปดเนื้อทองแดงเก่าๆสวยๆหลวงพ่อเนียงหลวงพ่อเนียง อืมเจ้าคณะแขวงสองพี่น้อง สวยๆดูหน้าตาหลวงพ่อคมชัดเลยพี่ นี่คมๆชัดๆเลยนะ ขอบกระบอกสวยๆเลยพี่นี่นี่ ดูยันด้านหลังนะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่สวยๆเดิมๆเลยนะ เก่าๆสวยๆเลยขอบกระบอกสวยๆหลวงพ่อเนียงวัดสองพี่น้องหลวงพ่อเนียงหลวงพ่อเนียงวัดสองพี่น้องนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบหลวงพ่ออีวัดสัตหีบสองสี่เจ็ดสามนะ เนื้อทองแดงนะสวยๆเลยพี่ ดูเส้นนะมี เก่าๆเลยพระอุปชายานอี พระอุปชายานอีวัดสัตหีบสวยๆเลยพี่ ดูหน้าตาหลวงพ่อคมชัดเลยนะเนี่ยดู สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ ขอบกระบอกสวยๆเลยนะพี่นะ นี่สองสี่สามนะฮะนี่เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยเหรียญนะ เหรียญสวยๆเลยพี่สวยๆเดิมๆเลยนะนี่ เป็นเหรียญหายากอีกเหรียญหนึ่งนะพี่นะนี่ สายท่านใดต้องการรีบปิดรีบจับรีบจองไว้นะพี่นะนี่สวยๆเลยพี่ขอห้าร้อยบาทพอพี่ ต่อมาเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะ อุดมสมพรนะนี่นะวัดป่าอุดมสมพรนะเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ สองห้าหนึ่งเจ็ดนะ น่าจะเป็นบล็อกงามเอกนะพี่นะ บล็อกงามเอกขออภัยพี่ ดูหน้าตาของพ่อคมชัดเลยนะพี่นะนี่ดูเส้นใต้คางนะดู คมชัดมากเลยนะหน้าตาของพ่อนะ เก่าสวยๆกันเลยนะพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรดูหูดูเส้นผมดูสังกติ นะฮะบล็อกงามเอกสวยๆเลยพี่ ขอบตัดคมๆชัดๆเก่าๆเลยนะพี่นะนี่ วัดอุดมสมพรรุ่นอุดมสมพรหรือเปล่าครับนี่นี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ เก่าๆสวยๆเลยนะนี่ สวยๆเดิมๆเลย ขอบตัดคมๆชัดๆเลยพี่ดูนะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรอุดมสมพรผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นหลวงปู่แพ้วปาวโรนะหลวงปู่แพ้ววัดกำแพงแสนนะพี่นะ สองห้าสามแปดรุ่นพิเศษนะทองแดงเป็นเหรียญนั่งพับเพียบอยู่นะพี่นะนี่ นั่งพับเพียบเก่าๆสวยๆจมูกผ่านการใช้งานมาบ้างนะพี่นะเห็นไหมจมูกแดงๆนิดหน่อยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆแล้วหลวงปู่แพ้วปาวโรนะพี่ หน้าตาคมชัดนะพี่นะ ดูขอบนะพี่นะขอบสัตว์เดิมๆเลยนะพี่นะนี่ นี่ วัดกำแพงแสนรุ่นพิเศษนครปฐมนะพี่นะนี่สองสี่สามแปดเอ้ยสองห้าสามแปดพี่ขอไป เก่าๆสวยๆเลยพี่ดูนี่ เก่าๆสวยๆแล้วจมูกผ่านการใช้งานมาบ้างนะพี่นะเป็นรอยแดนๆนิดๆนะพี่นะไม่เสียหาย ขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาท ต่อมาครับ เป็นหลวงพ่อดิ่งหลวงพ่อดิ่ง วัดบางบัวนะ หลวงพ่อดิ่งวัดบางบัวสองสี่แปดหนึ่งเก่าๆสวยๆเลยพี่ เก่าๆสวยๆเลยอืม พระครูพิบูลคณารักษ์ สวยๆเลยนะพี่นะดูหน้าตาคมชัดเลยพี่ดู ดูหูนะพี่นะ หูคงเส้นผมนี่แบบ เห็นชัดเลยนะ จมูกโด่งๆเลยนะท่านนี้นะ เจ้าคณะแขวงอำเภอ บางปะกง วัด อุสภารามสการามอุสการาม ฉะเชิงเทราสวยๆกันเลยนะพี่นะขอบกระบอกเก่าๆสวยๆแล้วสองสี่แปดหนึ่งนะพี่นะ สองสี่แปดหนึ่งเก่าๆสวยๆกันเลยนะพี่นะ นี่ผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทต่อมาไปเดินหลวงพ่อทองสุข หลวงพ่อทองสุขวัดตโนหลวงสองสี่เก้าสองนะฮะนี่หลวงพ่อทองสุขดูในคมชัดเลย สระอูสระอุนี่อยู่บนขอบอยู่บนเส้นกันเลยนะพี่นะนี่ดูหน้าตานะเส้นสวยหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะหน้าตาคมชัด เก่าๆสวยๆกันเลยนะพี่นะนี่ ขอบตัดนี่แบบอืมดู ขอบตัดแบบเก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นี่นี่เก่าเดิมๆสวยๆเลย วัดตโนดหลวงดูเส้นขนแมวเส้นอะไรวิ่งเต็มหมดเลยนะพี่นะนี่ เต็มเหรียญเลยนะ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนี่ กรอบตัดยุคใหม่สมัย นี่นะหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงขอห้าร้อยบาทนะฮะต่อมาเป็นหลวงพ่อช้างวัดเขียนเขตสองสี่เจ็ดสามนะหลวงพ่อช้างวัดเขียนเขตสองสี่เจ็ดสาม ขออภัยนะมือเขาจะลื่น สองสี่เจ็ดสามในเนื้อทองแดงเก่าๆสวยๆกันเลยนะพี่นะดู ดูนะพี่นะนี่ คมๆชัดๆเลยหน้าตาหลวงพ่อดูเส้น ดูลวดลายเหรียญนะพี่นะคมชัดทุกอันเลยนะ เม็ดไข่ปลาวิ่งตามจุดเนี่ยคมชัดเลยพี่ ดูขอบนะครับขอบดูนะพี่นะนี่ขอบสวยเลยพี่ ด้านหลังเป็นปิดตานะพี่นะปิดตานี่ หูปิ้นๆเลยนะพี่นะปิดตาสวยๆเลยยัง อืมขอบ อ่าสวยๆเดิมๆนะพ่อช้างวัดเขียนเขตเนื้อทองแดงนะพี่นะ สวยๆเดิมๆน้ำขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นหลวงพ่อ ตู้หลวงพ่อตู้วัดศรีสะช้างนะปีหนึ่งสองนะ หลวงพ่อตู้เห็นไหม หลวงพ่อตู้นี่เส้นสายจะเยอะหน่อยนะพี่นะเป็นเนื้อกะไหลทองดูเส้นวิ่งนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหเยอะมากเลยพี่นี่ เส้นขีดด้านด้านขวางด้านตรงนะพี่นะ สวยๆเดิมๆหน้าตาคมชัดเลยพี่ดู หน้าตาหลวงพ่อคมชัดดูเม็ดตาดูหูนะดูเส้นนะ นี่เส้นตองดูเส้นขีดที่ทอธงนะพี่นะขีดขึ้นไปเห็นไหม ชัดๆเลยพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะอย่างนี้นี่ ขอบตัดคมๆโอ้แสงมาสะท้อนนะพี่นะ เก่าๆสวยๆแล้วปีหนึ่งสองนะพี่เราขีด ดูเสี้ยนตองเอามีลวดมี มีลวดมัดอยู่ด้วยพี่สวยๆเดิมๆเลย ได้มาแบบไหนขายอย่างนั้นเลยนะพี่นะ เขาให้มีลวดมาผมก็เอามีลวดไว้เลย เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่หลวงพ่อตู้ วัดศรีสะช้างผมขอ ห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็น หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วสองสี่ แปดหนึ่งพิมพ์สี่เหลี่ยมนะเนื้อทองฝาบาท ดูเส้นที่นี่นะพี่นะเห็นไหม มีขีดนะพี่ในฝั่งอันนี้เห็นไหมครับ ไอ้ฐานสวยๆก็เลยฝั่งนี้ไม่มี เก่าๆเดิมๆก็เลยนะนี่เส้น ดูเป็นเนื้อทองฝาบาทหน้าตาคมชัดเลยนะพี่นะนี่ กะไหลทองสวยๆดูขอบนะขอบตัดคมๆหลังยันห้านะฮะนี่มีขีดมีเส้นนะฮะเกิดเส้นขนแมว เส้นเม็ดผดนะพี่นะนี่เต็มเลย เส้นดูชัดนะพี่นะ ท่านใดดูไม่ชัดทักไลน์มาดูรูปเพิ่มเติมได้นะพี่ นี่เก่าๆสวยๆนะละปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะพี่นะขอห้าร้อยบาทนะพี่นะ ดูให้ชอบก่อนนะพี่ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจถ้าดูถูกใจแล้วโทรมาปิดกับเราได้เลยทางเบอร์นี้นะหรือยัง ไม่แน่ใจนะทักดูรูปเพิ่มเติมได้ที่เบอร์นี้เช่นกันทางร้านเราบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะไม่ว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางนะลูกค้าใหม่ไม่ต้องกลัวนะพี่นะลูกค้าใหม่ไม่ต้องกลัวเลยเรามีเก็บปลายทางนะพี่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปนะพี่นะเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับวันนี้ร้านเฮงๆลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ